สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยวันอังคาร เลขศูนย์มาแรง เคยออกซ้ำหลายรอบ สถิติหวยออกวันอังคาร เลขศูนย์มาแรง เคยออกซ้ำหลายรอบผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งงวดนี้ตรงกับวันอังคาร วันนี้ทีมงานจะพาส่องสถิติหวยออกวันอังคาร ย้อนหลัง ยี่สิบ งวด มาให้ชมกันค่ะ วันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก รางวัลที่ หนึ่ง คือ แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า เลขท้าย สอง ตัวคือ หกห้า เลขหน้า สาม ตัวคือ ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ เลขท้าย สาม ตัวคือ สองหกเก้าหนึ่งแปดเจ็ด วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก รางวัลที่ หนึ่ง คือ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า เลขท้าย สอง ตัวคือ สี่เจ็ด เลขหน้า สาม ตัวคือ สามแปดเก้าสี่สี่สาม เลขท้าย สาม ตัวคือ ห้าหกสี่แปดสี่เก้า วันอังคารที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง คือ เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก เลขท้าย สอง ตัวคือ เจ็ดศูนย์ เลขหน้า สาม ตัวคือ เจ็ดสองสองแปดสามเก้า เลขท้าย สาม ตัวคือ สามสี่สามเก้าสองสอง วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง คือ สามสามหนึ่งห้าแปดสาม เลขท้าย สอง ตัวคือ สี่สอง เลขหน้า สอง ตัวคือ สองเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เลขท้าย สาม ตัวคือ สองแปดสี่แปดเจ็ดหก วันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง คือ ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า เลขท้าย สอง ตัวคือ ศูนย์เจ็ด เลขหน้า สาม ตัวคือ สองสามหกแปดสามสี่ เลขท้าย สาม ตัว สองสามสี่หกเก้าหนึ่ง วันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง คือ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด เลขท้าย สอง ตัวคือ สามศูนย์ เลขหน้า สาม ตัว เก้าสี่สองศูนย์หกหนึ่ง เลขท้าย สาม ตัว สี่แปดห้าห้าศูนย์เก้า วันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง คือ ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัวคือ ห้าเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว หกสี่แปดสี่เจ็ดหนึ่ง เลขท้าย สาม ตัว แปดสี่สี่สองสี่ห้า วันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง คือ สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง เลขท้าย สอง ตัว สี่ห้า เลขหน้า สาม ตัว หกสองศูนย์หนึ่งเก้าสาม เลขท้าย สาม ตัว เก้าเจ็ดแปดเจ็ดสองสาม วันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง คือ แปดเก้าศูนย์สี่สองสอง เลขท้าย สอง ตัว หนึ่งเก้า เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์สามหกเก้าศูนย์สอง เลขท้าย สาม ตัว สามเก้าหกสองห้าหก วันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ รางวัลที่ หนึ่ง คือ สี่สองสี่หกศูนย์สาม เลขท้าย สอง ตัว สามเก้า เลขหน้า สาม ตัว แปดหกหนึ่งสามหนึ่งแปด เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด วันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าห หกสาม รางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ เลขท้ายสองตัว แปดสี่ เลขหน้าสามตัว ศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดหก เลขท้ายสามตัว เก้าแปดสี่ แปดสามสี่ วันอังคารที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสาม รางวัลที่หนึ่งคือ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัว เก้าแปด เลขหน้าสามตัว เจ็ดสองห้า หกสามหก เลขท้ายสามตัว เก้าห้าเจ็ด สามสี่สอง วันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม รางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งห้าหก เก้าหกเจ็ด เลขท้ายสองตัว หกสี่ เลขหน้าสามตัว แปดเจ็ดหก แปดแปดสอง เลขท้ายสามตัว ห้าหกห้า หกสองห้า วันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสอง รางวัลที่หนึ่งคือ ห้าเจ็ดศูนย์ สามสามหนึ่ง เลขท้ายสองตัว สองสาม เลขหน้าสามตัว ห้าหนึ่งสอง เก้าสามศูนย์ เลขท้ายสามตัว เก้าหกหก เก้าหกแปด วันอังคารที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งคือ สองศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่งห้า เลขท้ายสองตัว เก้าสาม เลขหน้าสามตัว หนึ่งแปดหก สามเก้าสอง เลขท้ายสามตัว หนึ่งเก้าสอง สองหนึ่งสอง วันอังคารที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ เจ็ดห้าหก ห้าหนึ่งเก้า เลขท้ายสองตัว สามหก เลขหน้าสามตัว ศูนย์หกหนึ่ง สามแปดหก เลขท้ายสามตัว เจ็ดแปดเจ็ด เก้าแปดเก้า วันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ สี่ห้าสี่ แปดเก้าหนึ่ง เลขท้ายสองตัว ห้าสาม เลขหน้าสามตัว ศูนย์ศูนย์แปด สามเก้าหก เลขท้ายสามตัว สี่เก้าศูนย์ หกศูนย์สาม วันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ ศูนย์ศูนย์แปด หกห้าหก เลขท้ายสองตัว สามห้า เลขหน้าสามตัว ห้าเจ็ดสาม เก้าสี่เก้า เลขท้ายสามตัว เจ็ดเจ็ดสาม เก้าสองสาม วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเจ็ด เลขท้ายสองตัว สองห้า เลขหน้าสามตัว ห้าหนึ่งหนึ่ง หกหกสาม เลขท้ายสามตัว ห้าหนึ่งหก แปดสามหก วันอังคารที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า รางวัลที่หนึ่งคือ เจ็ดแปดห้า สี่สามแปด เลขท้ายสองตัว แปดหก เลขหน้าสามตัว แปดสองสี่ เก้าเจ็ดหก เลขท้ายสามตัว ศูนย์สามแปด เจ็ดห้าสอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ